สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้ะชมพู่ อุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่ว่าแต่หนูไม่ได้เรียนแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เอ้าทำไมล่ะ มีปัญหาที่บ้านเหรอ
พอดีหนูมีสามีแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนต่อ
อ๋ออ๋อจ้ะ
ชมพู่
พี่มาทำไมทำงานอยู่
เงิน
ไม่มี วันนี้หนูทำงานวันแรกนะ เจ๊ยังไม่จ่ายเงินให้
ไม่มีก็เบิกดิ
กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาไปให้
ไม่จะเอาตอนนี้เอามา
พี่กลับไปก่อนหนูเกรงใจเจ๊ นี่เจ็บ
จะเอามาดิหรือใช้ให้ใช้กำลังตอนเนี้ย
โอ๊ยชมพู่เจ๊ฝากดูเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะเจ๊ปวดท้อง
เฮ้ยเงิน
พี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่หยุดนะ
เอาตัง
พี่เอาตังค์คืนมานะอย่าเอาไปของเจ๊
อะไรเนี่ย หุบปากไว้เลยถ้ามึงไม่เก็บตัว
ชมพู่จ๊ะเจ๊ฝากอันนี้ไปให้แม่ชมพู่หน่อยนะแชมพูปิดผมขาวไลโออ่ะใช้ดีนะเจ๊มีอยู่หลายซอง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ
เอ้าแล้วแม่ชมพู่อยู่ไหนล่ะจ๊ะ
พอดีหนูมาอยู่กับแฟนค่ะ เลยไม่ได้อยู่กับแม่
ชมพู่เป็นลูกสาวคนเดียวแต่ว่าแม่ยอมให้ย้ายมาอยู่กับแฟนแสดงว่าแฟนชมพู่อ่ะคงเป็นคนดีมากเลยเนาะ
ขอบคุณครับที่รักเมื่อไหร่จะจ้างพนักงาน
ทำไม
ทำสองคนมันเหนื่อยนะที่รักจ้างพนักงานเถอะ
ก็เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ยเห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ใครจะไปกล้าจ้างพนักงาน
น้องชาย ลูกสาวฝากซื้อแผ่นแปะสิวน่ะ แบบไหนที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กัน
ผมไม่รู้ครับลองเดินไปดูทางนู้นนะ
น้องชายสองซองนี้มันใช้ยังไงน่ะ
นี่ครับผมไม่รู้ครับผมไม่เคยใช้เลยครับ
อะไร ให้ผู้ชายมาเฝ้าร้านเครื่องสำอางนี่เหรอ ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ร้านอื่นเขามีพนักงานผู้หญิงสาวๆสวยๆมาคอยต้อนรับ นี่อะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นคะมีอะไรคะลูกค้า
ป้าคนนี้อยู่ดีๆก็โมโวยวายเป็นไรไหม
ก็ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มาขายเครื่องสำอางได้ยังไง
ผมมีหน้าที่คิดเงินครับ
มิทีนเออลูกขอโทษด้วยนะคะลูกค้าอยากได้ตัวไหนถามหนูได้ค่ะ
ก็สองตัวเนี้ยมันใช้ยังไง มันช่วยเรื่องอะไร ลูกสาวบอกให้มาซื้อ
อันนี้ครีมซองของ บี เค ค่ะตัวนี้เป็นมาร์คสิวตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวค่ะ
และแผ่นแปะสิวมีไหม ลูกสาวเป็นสิวเต็มหน้าเลย
ตัวนี้เลยค่ะแผ่นแปะสิวรูปดาวของ บี เค ค่ะ
แผ่นแปะสิวทำไมมีรูปดาวได้ไง
ก็มันจะได้สวยๆไงแปะแล้วก็จะได้แบบเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ย
โอเค เอาสามอันนี้แหละ แล้วก็หัดหัดจ้างพนักงานด้วยนะ ไม่ใช่ให้แฟนเฝ้าร้านแบบนี้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวลูกค้าก็หายหมดหรอก เจ๊คะ มาสมัครงานค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามค่ะ
อืมแล้วมีครอบครัวแล้วยังคะ
แต่งงานแล้วค่ะ มีลูกหนึ่งคน
ลูกกี่ขวบแล้วคะ
ลูกสามขวบแล้วค่ะ
ไม่อยากรับคนมีครอบครัวค่ะยิ่งมีลูกเล็กนี่ยิ่งแล้วเลยเดี๋ยวก็ลูกป่วยลูกไม่สบายเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็ลา
อ๋อ เรื่องลูกเจ๊ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ พอดีที่บ้านมีคุณยายเลี้ยงให้ค่ะ
ก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกคน
ให้โอกาสหน่อยนะคะเจ๊ พอดีช่วงนี้แฟนก็ตกงานค่ะ ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลย
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะเริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ
มาสมัครงานค่ะเจ๊
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สิบเก้าย่างยี่สิบค่ะ
มีครอบครัวแล้วยังจ๊ะ
ไม่มีค่ะ โสด
อ๋อดีเลยพี่ไม่ชอบคนมีครอบครัวปัญหาเยอะงั้นเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ
โอ๊ย หนัก พี่พรมายกสิเนี่ย หนักก็หนัก
มามาเดี๋ยวพี่ยกเอง
โอ๊ย ปัดทั้งวันจะเป็นภูมิแพ้ตายอยู่แล้วเนี่ย เย็นนี้มีปาร์ตี้
วันนี้ลานะคะเมื่อคืนปาร์ตี้ดึกแฮงแฮงยายอ้ำเดี๋ยวก็แฮงเดี๋ยวก็ตื่นสายอะไรของมันเนี่ย
เอ๊ะนิว ชมพู่หายไปไหนตั้งนานไม่เห็นเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊ไปแอบหลับหรือเปล่า
หนูอยู่นี่ค่ะเจ๊
เธอทำอะไรของเธอชมพู่เธอจะไปเล่นตลกเหรอ
หนูบอกเจ๊แล้วค่ะว่าอย่างเงี้ยไม่บอกที่จะเป็นพนักงานร้านเราฮัลโหลยายมะเหมี่ยวฉันมีเรื่องจะเมาเธอจำเด็กใหม่ที่ฉันเล่าให้ฟังได้ปะเออนั่นแหละมันร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่ได้หรอกตราบใดที่ฉันยังทำงานอยู่ที่นี่ยายชมพู่แค่นี้ก่อนนะมะเหมี่ยวยายชมพู่ทำไมเธอยังกลับมาทำงานอีกล่ะ
ทำไมจะกลับมาไม่ได้ เธอกลัวอะไรเหรอ
เออ
มิน่าล่ะ ถึงไม่มีใครทำงานที่นี่ได้สักคน เพราะเธอนั่นเอง
ไม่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 ใช่นะคะเจ๊
ไม่ใช่ได้ยังไง ฉันได้ยินเธอพูดเต็มสองหู ฉันมีโอกาสให้เธอเลือกสองทาง ระหว่างปรับปรุงตัวเองกับลาออกไปซะ
แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดงหนูอยากปากแดงแล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูก อ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ซองเขียนคิ้วอายแชโดว์แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็วๆ
แม่บัตรดำหนูอยากได้
จ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โหซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอเธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่ง เอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไป จะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีก ทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน
แม่ แม่โอนเงินไปไหนตั้งแสนหนึ่ง
เออ คือ คือแม่ให้น้องโจ๊กเกอร์เขายืม แม่เขาไม่สบาย ต้องเอาเงินไปรักษา
แม่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้จะมาหลอกแม่ เขาไม่ได้จริงจังอะไรกับแม่เลยนะ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะนี่นิว น้องโจ๊กเกอร์เขาเป็นคนดี อย่างน้อยเขาก็ไม่ทำให้แม่เหงา ตั้งแต่ลูกเป็นหมอมานี่แม่ได้กินข้าวคนเดียวทุกวัน
ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคนเก็บเงินและเก็บบัตรทุกอย่างของแม่ไว้เอง
ไม่ได้นะนี่นิว เดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีค่ะ มีเคสฉุกเฉินเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมอออกไปตอนนี้เลย
อารมณ์เสีย ฉีดน้ำหอมให้ตัวหอมๆรอน้องโจ๊กเกอร์ดีกว่า น้ำหอมมีเซนฮอลิเดย์ฉีดกลิ่น cuddle น้องโจ๊กเกอร์จะได้อยากกอดอยากฟัด อยากทะนุถนอม
มาแล้วครับเจ๊พรคนสวย
มาสักที พี่ละคิดถึงน้องโจ๊กเกอร์จะแย่อยู่แหละ
วันนี้ที่ผมมาช้าเพราะรถผมพัง
ฮะ
นี่ผมก็รีบเดินมาเลยนะ กลัวพี่พรหิวข้าวปวดขาหมดเลยเนี่ย
ตายแล้ว เดินมาเลยเหรอ โธ่น้องโจ๊กเกอร์ของพี่
เออผมว่าจะยืมเงินพี่พรไปซ่อมรถหน่อยครับพี่
ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยยายนี่นิวน่ะยึดเงินพี่ไปหมด
อะไรนะ
มันบอกว่าเธอน่ะจะมาหลอกพี่ คิดได้ยังไง
เซ็งว่ะนั่งหมอตัวดีมันยึดเงินแม่ไปหมดแล้ว มันน่าจะรู้ทันว่าเราไปหลอกแม่มัน
เฮ้ยของหนูยิ่งหนักกว่า ไอ้นักธุรกิจนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เข้าใกล้หน่อยก็สั่นทำท่าเหมือนอยากจะเห็นผี
แล้วหลอกเอาอะไรมาได้บ้างล่ะ
ยังไม่ได้อะไรถึงไหนเลย มันก็กลัวหนีกลับบ้านไปแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
เจ้าของห้องให้เวลาเราอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะไปหาที่ไหนมาจ่าย
ต้องจัดการนางหมอนี่นิว
ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจจะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม แล้วผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆมันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย หนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูกมันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาก็ขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมมันสิฟ้าไปเลยว่าท่านเวลานี่ขาดขาอยู่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไมกลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ